เรา King of Monster รวมตัวกัน จะฆ่ากันเองเลยเนี่ย เอาละเราผู้ชม GR13 ทั้งหลาย เจ้าจงบอกมาว่าใครนั้นแข็งแกร่งที่สุดในมอดนี้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ถึง 500 ไลค์ด้วยล่ะฮ่าฮ่าฮ่า
Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
สวัสดีครับผม GR โอ้ทำไมวิ่งเร็วจัง สวัสดีครับผม GR13 แล้ววันนี้เราก็มาเล่นช่วงนี้หนัง Godzilla and Kong กำลังมาแรงนะ ผมก็เลยกะว่า อะไหนๆก็ไหนๆละ เป็นเล่นมอดเป็นรอบที่ 30 ล้าน หยอกหยอก <laughs> ใครอยากเห็นตัว Godzilla ใครอยากเห็นตัวไททันพวกซอมบี้ยักษ์ไททันซอมบี้อะไรพวกนี้นะฮะ ก็กดไลค์ให้ผมนะให้ถึง 500 ไลค์เดี๋ยวเอาผมเอามาเลยนะยังไงก็ถึงอยู่แล้วแหละนะ เพราะว่าผมเชื่อใจน้องๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูเลยนะ จริงๆแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันมีฝูง iron golem มีพวกของยักษ์พวกม็อบหมดเลย ซอมบี้ยักษ์ก็มีนะฮะ แล้วก็มาฝั่งของพวกคองก็ซิล่ากันบ้าง มีก็ซิล่า มีBurning Godzilla มีโลดาอะไรพวกนี้นะคิงกิโดล่าเอาละครับ เดี๋ยวผมก่อนอื่นเลย จะแนะนำตัวเจ้า ก็ซิล่ามาก่อนเลยนะฮะ ผมอยากรู้ว่าพวกก็ซิล่ากับพวกม็อบของฝั่ง Minecraft เนี่ย ตัวไหนจะเก่งกว่ากันนี่ โอ้โหก็ซิล่าออกมาแล้วนะฮะ เพิ่มเสียงนิดนึง เห็นไหมฮะ มันพ่นเสียงออกมาคำรามสุดเท่เลยเนี่ย ดูครับก็ซิล่า เอาละน้องๆบอกว่า พี่ครับก็ซิล่าตัวเดียวมันไม่พอได้ เดี๋ยวเอาคองออกมาให้ดู ถึงเวลา Godzilla and Kong เจอหน้ากันแล้วครับ นี่ไม่ต้องดูหนัง ดู Minecraft ก็มีนะบัฟเฟิลอยู่บนตึกตรงนั้นไว้นี่ครับคองกับก็ซิล่าจ้องหน้ากันอยู่ว่าไงก็ซิล่าเพื่อนไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะไม่ได้เจอกันนาน เห็นไม่ตีกันครับ เดี๋ยวผมเอาอีกตัวหนึ่งเพิ่มมาแล้วกัน นั่นก็คือคิงกิโดล่าโอ้คิงกิโดล่าดูโหดมาก คองก็ดูเท่มากนะสามราชันเผชิญหน้ากันของจริง โอ้โหคำรามนะฮะ บ้านเมืองบ้านช่องนี่ไม่เกรงใจกันเลย แต่ทีนี้สามเทพสามไททันผู้ยักษ์ใหญ่มาเจอหน้ากันแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งเพิ่มเข้ามานะฮะ นี่ก็คือ Spider Titan จงออกมาบามโอ้โห เริ่มกันแล้ว เริ่มนัวกันแล้วครับของลูกสู้เขานี่โอ้โห ของแตกเป็นคนแรก ว้าว โอ้โห สไปเดอร์โหดมาก ดูครับ ไล่กระทืบก็ซิล่ากับคิงกิโดล่าอยู่เลยเป็นไง คือแบบพวกเหล่าไททันมันสู้กันแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นฝั่งของ คองนะฮะที่พ่ายแพ้ไปคนแรก แล้วก็มี ก็อดซิลล่าและคิงกิโดล่ายืนรับ damage อยู่ตอนนี้ ก็อดซิลล่าเหมือนจะไม่ไหวแล้ว คิงกิโดล่าก็เหมือนจะไม่ไหวแล้ว คิงกิโดล่าสู้เขา ก็อดซิลล่าคือแบบหนีแล้วไม่ไหวแล้วช่วยผมด้วย เอาเลยครับจังหวะนี้เกิดภัยพิบัติขึ้นก็ต้องมีมอตราเกิดขึ้นครับ มอตรามาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ มอตราจะอยู่สู้แมลงสองตัวแมลงมุมกับแมลงผึ้งเฮ้ยแมลง อะไรวะแมลงผีเสื้อสู้กัน ไหวไหมเนี่ย มอทราแตกแน่นอนครับ เป็นลายต่อไป เนี่ย คิงเกโดล่ายังอยู่หรือเปล่า แตกไปอีกคนนึง เหลือหัวนึงนะฮะนี่ยังอยู่ใน ข้างล่างเลยโอ้โหแบบ คือแบบสไปเดอร์ไททันตัวเดียวอ่ะเก็บเหล่าก็อดซิลล่า หมดตี้โอ้โห โหดมาก โหดมากสไปเดอร์ไททัน เอาละ ยังไง ก็อดซิลล่าฟื้นคืนชีพ จะมาสู้อีกรอบหนึ่งไหมลำแสงล้านโวปิ้วออกมา ไม่รอดไม่มีใครรอดเลยนะฮะ มีแต่ Spider Titan รอดนะวอฟเฟิลอ้าวน่าจะหายไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคเดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเอา คองหนึ่งครอบครัวสู้กับ Spider Titan ดูเนี่ยว่าจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ยก็ เป็น mod ที่เล่นแล้วน่าจะสนุกมากโอ้โหดู2 3 4 5ประมาณ 5-6 ตัวนะครับผมเรียกคิงคองมา เราคิงคองทั้งหลายจงร่วมมือฆ่าไททันสไปเดอร์แล้วซะ นี่ฮะโอ้โหคองทั้งครอบครัว จะสามารถฆ่าไททันสไปเดอร์ได้หรือเปล่า เอื้อ เอื้อ ยังไงเอื้อแล้วตบเป็นขี้เลย แล้วตบเป็นขี้เลย แต่ว่าผมเรียกมาเยอะๆมันก็ภาพมันก็จะกระตุกกระตุกอย่างนี้แหละฮะ ดูครับ โดน damage ครบถ้วน ของหนึ่งตี้สามารถฆ่าสไปเดอร์ไททันได้หรือไม่ ผมว่าไม่ได้ว่ะ เนี่ยดูจาก แตกไปอีกสอง โคตรโกง แบบไททันคือไททันจริงอ่ะ ของแตกไปอีกสองอีกหนึ่ง เอาตัวนี้หนีเข้ามาข้างในแล้วนะฮะ คิงเกโดล่านี้ก็หนีเหมือนกัน คนต่างหนีเอาตัวรอดกันหมดเลย โอเค ก็เหมือนจะไม่มีใครสามารถฆ่าเจ้าสไปเดอร์ได้นะฮะเดี๋ยวผมลองเอาไททันใหม่สักตัวแล้วกันเนาะ Skeleton Titan แล้วกันนะ น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกัน ออกมาเลยจ้า เอาละฮะจังหวะนี้ Skeleton Titan ได้มาเจอกับ Spider Titan แล้วนะโหสองคนนี้ตีกันมันมาก ไปคองมาช่วยหยุดสองคนนั้นหน่อย โอ้โหยังตายเลยอะ โอ้ผมยังตายเลยอะแรงมากอะ นี่คือแบบ ก็ใส่ชุดโหดอยู่นะเห็นไหมใส่กางเกงด้วยใส่หมวกด้วย คือแบบ ยังสู้ไม่ได้ครับ โอ้โหเลือดก็เด้งเรื่อยๆนะฮะ ตีกันดูเลือดเด้ง ใครสามารถฆ่าเจ้าสองคนนี้ได้บ้างครับเนี่ย เดี๋ยวผมลองเอา TNT นะฮะ สอบ TNT ดู อย่าเพิ่งตีนะเพื่อน ฉันแค่จะมาวางระเบิดนะเพื่อน ผมไม่เกี่ยวครับพี่ตีกันเลยข้างบนอ้าว บ้านเมืองนี่พัง พังสุดขีดครับเนี่ย เดี๋ยวให้พี่วางระเบิดเสร็จก่อนครับ มาแล้วฮะมาแล้วระเบิด ตุมตามตูมตาม ดูเลือดครับเลือดเด้งของบอกมาอยู่แล้วของหนีออกมาเพื่อนไม่อยากตายอันนี้ออกมา ต่อยด้วยธนู ต่อยด้วยธนู คือผมกำลังดูอยู่ว่าสองคนเนี้ยใครจะตายฮะดูบ้านเมือง พังกันชิบหายไว้ว่าอะไร ของแตก แมงมุมก็แตกใช่ไหมเนี่ย โอ้โหแมงมุมแตกไปแล้วครับเนี่ยโอ้โห Skeleton Titan เป็นฝ่ายชนะต่อไป เดี๋ยวเราจะเรียกซอมบี้ ไททันมา นี่ฮะ จงออกมา โอ้โห นักธนูเหรอฉันอยู่ข้างหลังแก ดาบฟันโอ้โหดูฟันเป็นแรงลม แรงกระแทกแรงมากสองยักษ์ใหญ่เจอกันเดี๋ยวผมจะไปเรียกเหล่า เราไททัน คิงกิโดล่า monster ออกมาดีกว่านี่ ผมจะอยากรู้ว่าถ้าทั้งเมืองเนี่ยเต็มไปด้วยเหล่าไททันเนี่ย จะเกิด อะไรขึ้นนะ คือแบบเมืองเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยอะ เอาละฮะ หน้าสถานทูตแห่งนี้ จะมี ก็อดซิลล่าโผล่มา ข้างๆกัน จะมี ก็อดซิลล่าไฟโผล่มา ต่อไป ไม่ไกลมาก จะมี โลดานโผล่มา และบนเขา ใกล้ๆกันมี คิงกิโดล่า ต่อไปก็ หนู ต่อไปก็นี่ฮะ เขาเรียกอะไรอะโดรัส ผมยังไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรใครรู้บอกผมได้นะไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นลูกสมุนของตัวอะไรสักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ มอทรานะฮะร่างเด็ก แล้วก็มอทราร่าง อีกร่างหนึ่งนะฮะสีอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นมอทราจริงๆนี่ เลือด 8,500 นะคิงคองเลือด 9,500 โอเคเดี๋ยวผมเรียกมาให้หมดเลยนะครับ เครื่องผมไม่รู้จะรับได้หรือเปล่า <laughs> จริงๆมันควรแบบไททันตัวหนึ่งแล้วไม่ควรเรียกมาดีนะผมก็เรียกแบบเพิ่มเลย โอเค แล้วก็มีมอทท่าไฟ มอทท่าลาวานี่เห็นไหม เนี่ยเป็นตัวอ่อนแล้วก็ อันนี้เป็นธาตุไฟนะครับมอทท่าไฟ มอทท่าธรรมดา เป็นเต่ากระดูก แล้วก็มีแฝดแล้วก็มีแฝด แล้วก็มี มนุษย์เกาะ มนุษย์เกาะกับมนุษย์แฝด ดูเรา monster ไล่ตีกันนะสิครับเป็นอะไรที่ แปลกประหลาดมาก นะฮะคิงกิโดล่าบอกฉันอยู่ตรงนี้อยู่ที่เดิม ผมเรียกเหล่า monster คิง monster ออกมาหมดแล้ว ทีนี้ เรียก คิง Minecraft ออกมาดูบ้างเป็นยังไง ป๊าบเข้าไปยาเอือโอ้โหตายทะลุเกาะเลยอะ โอ้โหดูคิงม็อบ วินเทอร์ไททันเป็นอะไรโอ้โห โอ้โห โหดูตัวใหญ่มากอะแบบสมเป็นไททันจริงๆอะแล้วดูเรา King of Monster ตายภายในทีเดียว อ๋อกระตุกกระตุกกระตุก เออ โอ้โห ฟ้าผ่าที่ไม่มีวันสิ้นสุดดูครับ โอ้ my god เรียกให้หมดนะฮะ มี Iron Golem ยักษ์ด้วย โอเค Ender มีด้วย โอเค Wither เซอร์ มาโอ๊ยตายเหรอฮะ โอเค ไม่เป็นไร โอ้โห ยา โอ้โห ดูไข่ผมถืออะไรนี่แตกไปเลยอะ เหมือนว่าเขาบอกว่าอย่าเรียกออกมาเยอะ เนี่ยเดี๋ยวผมถือปุ๊บเนี่ยเห็นไหม อุ้ย เรียกก่อน เรียก โอ้โห เรียกไม่ได้เลยฮะเนี่ย โดนยับ เดี๋ยวผมไปเรียกไกลๆเลย คือแบบ ดูมันตาม <laughs> ติดชีวิตผมมากเลยอะดูดิผมขอโทษ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว โอเค ก็เมื่อกี้หลังจากที่เราอยู่ในเมืองแล้วมันมั่วมากใช่ไหมเรารอบนี้เราจะไม่มั่วแล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาสักตัวหนึ่งก่อนอะ Omega Fish ละกันมา ตัวหนึ่งเลย เจอกับเหล่าKing of Monster นะฮะ Godzilla Burning Rodan King แล้วก็ King Kong อีกตัวหนึ่งนะฮะ มาดูดิว่า3ตัวเนี้ยจะสามารถ กำจัด สิ่งที่เป็นปรปักษ์ ต่อเรา พวก King of Monster ได้หรือเปล่านะฮะ นี่ครับ เจอแล้ว นี่ตัวแรกที่ต้องโดนยำก็คือ Omega Fish ซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะโจมตีหรือเปล่านะฮะ น่าจะโจมตีแหละนี่ ดูครับ <laughs> เรา King of Monster รวมตัวกันที่จะฆ่ากันเองเลยเนี่ย เพื่อนตัวที่พวกแกต้องจัดการมันอยู่ข้างล่างนี่ นี่ตัวนี้ ผมทำยังไงดีให้มัน โอเค ตอนนี้ครับ Omega Fish เริ่มหมั่นไส้ใครก็ไม่รู้ว่าฟาดหางไปทีนึงตอนแรก เห็นไหมฮะ โลดานพ่นไฟเหมือนจะไม่เป็นไร โลดานโดนฆ่าไปแล้ว Omega Fish ฆ่าไปหนึ่ง นี่คือความแข็งแกร่งของ Omega Fish คือหนอนยักษ์สามารถฆ่าเรา King of Monster ได้เลยเหรอเนี่ยเป็นไปไม่ได้ no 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 Godzilla Help King Ghidorah please Godzilla ไปตบคองกันอยู่แน่เลยเนอะเรียบร้อยคองแตกไปแล้ว นี่มันยังเหลือเจ้านี้อยู่เลย ไม่มีใครทำอะไรพวกนี้ได้จริงเหรอ หรือว่ามันตีไม่ถึงกัน เดี๋ยวเราจะเพิ่มความสนุกขึ้นมาอีกตัว ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอา โอ้ คิงกิโดล่าตายไปแล้วเหรอ อย่าบอกนะเก็บหมดตี้ ดูครับก็อดซิลล่าจะเป็นตัวที่สองที่จะตายหรือไม่ โอเมก้าฟิตกระโดดทับ ก็อดซิลล่าจะตายหรือไม่โอ้โดนกระโดดทับอีกแล้ว ก็อดซิลล่าหนีไปแตกไปแล้วเจ้าหนอนยักษ์บ้า นี่มันฆ่าทุกคนเลยจริงเหรอ Burning ก็อดซิลล่ายังไง โอ้โดนฟาดไปทีนึง โดนฟาดไปอีกทีโอ้ ตัวเริ่มแดงแล้ว damage ใส่แต่ไม่เป็นผลเจ้าหนอนบ้านี้ฆ่าทุกคน เรียบร้อยโอ้โหแค่หนอนตัวเดียวฆ่าได้หมดตี้เลย เพื่อความเป็นธรรมเดี๋ยวเราจะใส่ โกเลมนับล้านตัว โกเลมนับล้านตัวกำจัดเจ้าหนอนบ้านี้ที ว้าวตัวนู้นไปแล้ว ในเมื่อ โกเลมน้อยได้ตายไป พ่อโกเลมก็ได้บังเกิดขึ้น ว้า แกบังอาจฆ่าลูกฉัน แกบังอาจฆ่าลูกฉัน เจ้าหนอนมันยังอยู่แถวนี้โอ้นี่ไง โอเมก้าฟิตฟื้นขึ้นมาตกไปอย่างกะเขาเรียกอะไรอุกกาบาตเลยอ่ะนี่ครับพ่อโกเลม ได้ถือกำเนิดขึ้นนะ แต่เหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะไม่เกิดอะไรขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะเรียกออกมาให้ครบเลยยังมี นี่ครับ Titan Keeper เอ้ยแต่ว่าเรียกมาก่อนแล้วกัน Titan Keeper แล้วอุ้ย ตัวปิวด้วยเลยอ่ะ โอ้โหดูมันฆ่ากันเองแล้วตอนวันนี้ โอเมก้าฟิตกับTitan Keeper ทะเลาะกันครับ ก็อดซิลล่า ออกมาช่วยเพื่อนๆหน่อยเร็ว อันนี้คือผมเรียกออกมาครับอุ้ย <laughs> ตายแล้วตัวแตกของแตกหมดเลยอะ ตรงไหนอ๋อสู้กันอยู่นู้น โอ้โห อย่าบอกนะก็อดซิลล่าตายหมดแล้วโอเมก้า ฟิตจะตายจริงเหรอ ตายด้วยน้ำมือของคีปเปอร์จริงเหรอ เรียบร้อยครับ โอเมก้าฟิต Omega Fish ตายไหมน่าจะตายครับดูเลือดดิฮะ เรียบร้อย โอ้ มีภาพทรงภาพซ้อนกันด้วยนะไม่รู้ว่าบั๊กอะไรก็ไม่รู้อะ นี่ครับก็อดซิลล่าที่อยู่ใกล้ๆยังรู้สึกได้ถึงความแข็งแกร่งของ Iron Golem โอมไททันเลย โอ๊ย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  เราเข้าไปใกล้ไม่ได้เลยเนี่ย ดูครับเหล่า King of Monster จะต้องหนีตายกัน <laughs> เมื่อจะต้องเจอกับเหล่าม็อบทั้งหลาย แมกมาแล้วก็ slime and Zombie Pigman Blast และ Snow Golem Winter Soldier จะเรียกออกมา ให้พวกเรา King of Monster ได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งโอ้โห โอ้โหอยากให้ผมเล่นละครตัวอะไรบอกผมได้นะฮะนี่มีทั้ง โอเมก้าโอ้ไม่ไหววะ โมตัวเกินไปแล้วครับดูครับ โอ้โหดูครับ โอ้โห เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไม่ไหวแล้วโอ้โหโลกจะแตกแล้วเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปปิดโลกแล้วก็ปิดคอมตัวเองก่อนเจอกันบาย